แต่เช้า เช้าแต่เชียวตีห้า ยี่สิบ ห้ายี่สิบ หกโมง หกโมงไปตลาดก่อนไป ว้าย จะเห่าทำไม บ้านไม่ไกลจากวัดเลย นี่ตลาดยายหมอน ขายหยังยายหมอนสวัสดีจ้า
นี่ได้ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้
หน่อไม้บงหวานกับผักอันนี้แหละ
ขายหน่อไม้บงหวานกับผัก หน่อไม้โอ้โหหน่อไม้เจ้าหน่อใหญ่เนาะ
อืม
อืม
มาได้จังมือแหละ
ฮะ
มาได้จังมือแหละ
หมาโอ้ยเป็นเดือนแล้วขายหยังเจ้า
ขนมค่ะขนม
เอ้ยน่ากินเนาะ
จ้าสิบบาทสิบบาทลูกไผ่เฮ็ด
เจ้าเฮ็ดเองเหรอ โอ้โอ้ย
ยายนั่นเฮ็ดหยังบ่เป็นจักอย่างดอกอันนี้ยายนะ
โอ้ย ไปตะกินไปตะกิน
ยายนั้นทำไม่เป็น
บาท ขนมทอดขนมปังเนาะ
ขนมปังทอด
โอ้
ใช่
มีเจ้าเดียวค่ะ ได้ขนม ไส้กรอก แต่บาทวะ ช็อกโกแลต น้ำมันปลา มัวแต่ถ่ายวิดีโอ <laughs> จนพระพระผ่านหน้าบ้านละดูได้ใส่อยู่ไปแล้ว <laughs> เออเออเออเรือวัดป่าเรือวัดป่าเรือวัดป่าอีกองค์หนึ่ง นายตื่นสายของยาย คุณรู้เพิ่นปลูก เราหมักความงามเราปลูกดอกไม้ปลูกคุณนายตื่นสาย เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกมากแกก็มาเก็บแล้วเนี่ยตะไคร้แกก็ได้กินแกก็มา เก็บกวาดแล้วเนี่ย ตรงนี้แกก็ปลูกดอกไม้มีแต่บ้านแกปลูกดอกไม้เนี่ย อันช็อกโกแลตฝรั่งน้ำมันตับปลาเลย ฉันหลังอาหารเช้า นี่เม็ด บำรุง แล้วแล้วบ่นานะ <laughs> แล้วไปแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งได้ไปตะกร้าหนึ่งกลับมาสิได้สองตะกร้าอยู่
เอายังมาบ่มีผู้กิน
ไปตะกร้าดึงกลับมาสองตะกร้าเอาถุงไปละบ่เอาถุงไปละบ่เอาถุงไปด้วยไหมยาย บ่เห็นยัง ไปแต่วัด อืม อืม นี่เลยเรามาโอ้ยรดน้ำมนต์อยู่วัดบ้านแค่ ไม่ไกลจาก บ้านเราก็บ้านเราบ้านค้อแล้วก็บ้านแค่อุ้ยวัดร่มรื่นมากเลย ยกทีมมา นี่ อะไรลูก อย่าไปเหยียบหมากกระบก มันเป็นเออ เออคาเดกได้กินโนแต่คาเดเฮแต่ ฮะคาเดเฮแต่ ฮะ มันแดดมันแหลด มันแหลด มันเป็นถั่วนะเนี่ยมันเป็นไอ้ มันแรกนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรเนาะ อัลมอนด์อัลมอนด์อัลมอนด์ นะแล้วก็มานั่งตรงนี้เห็นไหมนี่ นี่วัดบ้านแค่ มีเจดีย์สถูปด้วยนี่ มานะจ๊ะรดน้ำมนต์ รับโชคลาภ เรามาทำเกือบทุกปีเอาวางลงข้างล่างลูกนี่เราตรงนี้นี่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 เตรียมเก้าอี้พร้อม ไปตั้งตรงป้าป๋าหน่อยไปกล้องไปตั้งตรงป้าป๋าหน่อยไป
No, but I like this.
ไปแล้วนี่จับนี่จับนี่เอาสามครั้ง
อีมังยาวนี่ตะนอกอีมังยาว
เนาะ อันนี้ก็ตะนอกแล้วเราก็ไปหดตะนอกนอกใส่นอก วันวันวัน อะไรไม่ยกนะไหม
มาจากขึ้นชื่อ
ตกลง เอาคันเอาคันโอ๊ตมันที่จะดิ
Ja. Sånn.
ล้างถ้วยออกให้หมด
ปวดเอาหลายๆ อาบน้ำหรือยังวันนี้น่ะพอดีเลย ไม่ดีออกไป จะร้องไห้นะ
อันนี้ละเขาเรียกอันนี้แต่ว่าของแท้
ที่ได้ที่ยาบ้าน ก็ไปสระผมลูก ออกไปก็ไปสระผม
ไม่สระก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
หวาน เม็ดโอ่ง เย็นสบาย เย็นสบาย โคไหม สาธุ แห้งก่อนนะค่อยขึ้นรถ วิ่งอ้อมวัดก่อน ไปไปต่อยหลวงพ่อทางหยาบ
Hvordan føler du deg?
Vått.
ไอ้หมด รู้สึกยังไงถามแกบอกก็เปียกสิ เต้าหู้สับสาหร่าย เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เจ็ด
เผ็ด
เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
Ser den.
ขนมรังผึ้งรังผึ้งหรือรวงผึ้ง อ่า
เห็นตะกร้าบ้าป้าป้า
อ่ากะว่า
มาดูกาบ้า
อ่า
มาดิเก็บเลยเก็บบัฟเฟ่
เปิดเปิดเปิด เราจะสไป overraske ทำ pappa overraske เซอร์ไพรส์ป้าป๋าเนาะเดี๋ยวเราเอาเทียนใส่ เทียนธรรมดานี่แหละแม่ไม่ได้มีเทียนอะไร
Hva?
นะ kirsebær
Skal jeg legge på?
ให้อุปใส่ใส่ เชอรี่ยะข้างบนนี่
Skal vi gjøre det?
นี่จะใส่เทียนตรงนี้นะ ใช่ไหม
Ja. Kan jeg den?
เราเทียนธรรมดาเทียนไหว้พระนี่แหละ เอาเอาใส่เชอรี่ลงไปแล้ว ป้าป่าไม่รู้นะ Han vet ikke om vi hva vi skal gjøre. Om vi skal overraske han.
Sånn. Hvis pappa skal på do eller noe sånt, da kommer han hit.
Gjør det da. Skynde deg. Sånn. Ja, ja, upp. Du tar den, den sida, nei, se her. Happy birthday på den sida.
Nei, han må jo se det.
Og jeg må se den.
Vi går ned, vi går ned, vi går ned. Her ned, her.
รอก่อนรอ
Her er den presangen.
På den, den sida.
Så bare er den.
Eller hvordan sida? Han, hæ? Den, kom hit.
Kanskje den?
Ja, fordi han sitter jo. Ha. Andreas. Andreas.
มาเลย
Hurra for deg som fyller.
Fyller ก็จูเรเน่มาพี่ ยิงได้ เจเน่ พี่ฟ้ามาลูกมา ออนเลยคมฮีด ออนเลยคมฮีด ก็จูเรเน่มาเด้อ Du ønsker deg, hva du ønsker deg?
Mm, det er hemmelig.
Åh, å ja.
Åh.
Åh, kanskje du ikke liker det.
Jeg må eh, passe litt på det her.
Mm, så er det perfekt? Så er det perfekt?
Ja.
อ๋อ ห้าสิบสี่ปี เออ ฮะ แต่หึงจ่องแต่หึงจ่องหยังจ่องอันนี้บ่ จ่องอันนี้บ่ยาย จ่องอันนี้บ่หรือว่าจ่องอะไรยัง <laughs> จ่องไว้บ่ <laughs> จ่องไว้บ่
Ja, det her er jo eh,
เอ อ ยายยายนะ
Det er jo vin fra Thailand, det her.
เป็นคนอีสานแต่ชอบกินพิซซ่า ชอบกินของฝรั่งนะยายอ่ะเอ้าหูหลีแกสอนนะคุณยาย
Ja.
อืม อืม ชิมได้อยู่แม่ กินหมดมือยายแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บผู้ใดมักอาหารฝรั่งมักของฝรั่ง <laughs> มักพิซซ่ามักของฝรั่งโอ้ยคนน่ะคนน่ะคนน่ะ อืมแล้วเบื่อแม่นแม่นคนแก่เบื่ออาหารกินแต่แบบแกงกบแกงเขียดอะไรเงี้ย บ้านไหนมีคนสูงอายุแล้วแบบเบื่ออาหารนะลองดูนะ ลองทำกับข้าวที่แปลกๆใหม่ๆดู ให้แกชิม ไม่รู้เลยลูก อ้าว ทอดไปทำไปทำไป เจ้าของวันเกิดดีสมา <laughs> ดีสมาบูสตาร์ทูบาเยอร์แด่เจ้าของวันเกิดทำไป อร่อย อันนี้เครื่อง Nokeang ถือมาเองจากนอร์เวย์นะ Vi har tatt det sjøl fra Norge อันนี้
Mm.
Nokeang ซื้อว่าจะถือมาหลายปีแล้วแต่นี่ความเรื่องมันหนัก พอดีพี่เขยเอาแป้งแป้งของวัฟเฟิลมา ก็เลยทำสวยๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย สอง
Har vi fire?
โอ้โห โอ้โห สามถุงใหญ่ๆ อ่ะ จะหมดไหม อ้าว ให้ทอดทั้งคืนเลยนะ Du må steke den hele natta i natt i kveld ฮะ ให้ให้ให้ทำรังผึ้งทั้งวันเลยนะวันนี้ให้ทั้งคืนเลยนะ
Mm.
ดู ขาดพี่เพียนะเนี่ยบ้านนี้มีลูกครึ่งแต่ขาดพี่เพีย
Mm.
Nei, jeg mener
Nei, men jeg tenker trener.
Ikke
เล่นกันอีกแล้ว เล่นกันอีกแล้ว อูหนูอูหนูนี่คิดถึงลุงเต่าเนาะ ลุงเต่าน่ะ
Jeg trenger hjelp å holde.
อ่า
Er det min tur?
Ja.
ผมให้กำลังใจให้กำลังใจ
Jeg tror man onkel Petter eller tjue kort.
ให้กำลังใจ นั่งดีๆว่าจวง
Nei, jeg har aldri hatt så mange sånne den har nå.
แล้วก็นู่น ไอ
Nei, de der som plutselig opp.
ไอทำไอ้นั้นอยู่
Du er
ไอ้วัฟเฟิล หลังจากวัฟเฟิลเสร็จก็ เด็กๆเขาก็เล่นอันนี้กัน
Litt, litt, litt.